อ่าแต่สติปัฏฐานสี่เนี่ยมันมันไม่ใช่ทำให้เราหลุดพ้นเพียงแต่ว่ามันให้เรามีสติ
เจ้าค่ะ
ที่กายมีสติที่เวทนามีสติที่ จิต ธรรมะเห็นไหมพิจารณาธรรมรู้จิตเกิดจิตดับอะไรเงี้ยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่สติสัมโพชฌงค์อีกอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นสติที่จะ อีกทีนึงแต่เดี๋ยวจะอธิบายแต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะนะ เราเป็นคนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จำเป็นที่จะต้องดูดูกายดูเวทนาดูอะไรตรงนี้ไปนั่นแหละอ่า
เจ้าค่ะ
เห็นมันเกิดมันดับเห็นมันเกิดมันดับเห็น กายไม่เที่ยงเห็นเวทนาไม่เที่ยงเห็นจิตก็ไม่เที่ยงอ่ะ
เจ้าค่ะ
เห็นไหม
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วธรรมะเห็นมันเกิดมันดับเห็นไตรลักษณ์เนี่ย
เจ้าค่ะ
มันก็มีอยู่แค่นี้นะ แต่พอ จากคนธรรมดาเนี่ยพอขึ้นโสดาบันปั๊บเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
มันจะกำหนด กำหนดรู้
อืม
เห็นถึงความไม่เที่ยงแปรปรวนการเป็นอื่น
เจ้าค่ะ
มันเห็นจริงๆไงมันเห็นจริงๆไม่ไม่ใช่เห็นแบบ ว่า ท่องจำ เข้าใจ เนี่ยมันไม่ใช่การเข้าใจแบบโลกโลกคือมันเห็นสภาวะเลยอย่างนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
โสดาบันเขาจะเห็นเลยอ๋อ
เจ้าค่ะ
มันเป็นอย่างนี้จนกระทั่งคือมันเข้ากระแสละไม่ไม่ออกจากกระแสละทีนี้
อืมค่ะ
เห็นสภาวะ จริงๆนะ
เจ้าค่ะ
พอโสดาบันไปสูงไปกว่านั้นก็จะ มั่นหมายว่า ไม่เป็นกายไม่เป็น นะเวทนาจิตไม่เป็นเนี่ยตรงตรงเนี้ย คือไม่หมายมั่นว่ามันเป็นอะไรอะไรอะไรเลยมันไม่มันไม่เป็นมีอะไรเป็นอะไรเลย มีมีตัวไม่ตนแล้วใช่ไหม
อืม เจ้าค่ะ
นั่นแหละ มันก็จะสูงขึ้นไปอีกอรหันต์ไปเนี่ยจบไป
อืม
มันก็มีแค่นี้นะธรรมะมันมีอยู่แค่นี้แหละนะ
อืม อืม
แต่เราก็ต้องปรับปรุงเครื่องมือ
ค่ะ
ปรับปรุงเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นให้มันฉลาดขึ้นให้มัน ให้มันไวขึ้น ก็แล้วแต่บางแล้วคนจะใช้แบบไหนแต่ก็ของเราก็ เอ็ม เอส อาร์ สติว่างนั่นแหละ ก็ อ่ะแต่วันนี้ ก็ ให้ทุกคน นอบน้อมอำนาจนะคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็บารมี ที่มาสเตอร์ได้สั่งสมมานะคิดว่า ตัวเองไม่เคย ปรารถนาอะไรนะที่พูดทำไปทุกวันทุกวันเนี้ย
เจ้าค่ะ
ปรารถนาให้ทุกคนสำเร็จปรารถนาทุกคนหายโรคภัยไข้เจ็บให้ทุกคนมีความ มั่งคั่ง แล้วก็มาช่วยกันตรงนี้ ให้ทุกคน ก็ปรารถนาให้ทุกคนได้กุศลนั่นแหละ ถ้าจะปรารถนานะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ กุศลทุกคน ที่ทุกคนได้ทำมาจนถึงทุกวันนี้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ด้วยเหตุปัจจัยอะไรที่มันเป็น กุศล ที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่อดีตชาตินะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ให้ส่งผลนะ ปัจจุบันนะตอนนี้ นะ
เจ้าค่ะ
ส่งผลนะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เจ้าค่ะ
ให้การทำการของเราทุกๆวันให้มันสำลิดผล เป็นอย่างดีแล้วก็สำเร็จทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมกันทุกคนนะ
เจ้าค่ะ
สวัสดี
จ้า น้อมนอบกราบบารมีท่านมาสเตอร์กราบเท้าเจ้าค่ะขอบพระคุณในองค์ธรรมเจ้าค่ะสละเวลามาดูแลลูกหลานเจ้าค่ะ แล้วก็สาธุในบุญนะคะทุกๆคนนะคะที่ได้มีโอกาสฟังธรรมท่านมาสเตอร์เนาะ เอ็ม เอส อาร์ นะคะทุกๆการ เอ็ม เอส อาร์ ทุกๆแรงปรารถนาของทุกคนนะคะกุศลในวันนี้สำเร็จสมหวังตาม เอ็ม เอส อาร์ ฉับพลันฉับพลันฉับพลันเจ้าค่ะสาธุสาธุค่ะ อ่าทุกคนสามารถเช็คอินนะคะเช็คอินนะคะแล้วก็ได้สื่อสารแล้วก็ทยอยออกได้เลยค่ะ สาธุในบุญค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ TikTok นะคะใครที่ว่า
เอ็มเอสอาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์
จ้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  หนึ่ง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  หายจากโรคทุกโรคแล้วครับ โกโกโก
จ้ายินดีด้วยค่ะยินดีด้วยยินดีด้วย คนที่สภาวะเปลี่ยนไปจะสังเกตว่าเสียงเราจะไม่เหมือนเดิมนะ สภาวะเสียงเราก็จะไม่เหมือนเดิมนะร่างกายก็จะไม่เหมือนเดิมนะการใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมโอเคค่ะ
เอ็มเอสอาร์เช็คอินค่ะแม่
จากเชิญค่ะยินดีค่ะมาเลย
เอ็มเอสอาร์ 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 ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งโกล เอ็มเอสอาร์กุศลถึงพร้อมแล้วเจ้าค่ะ เอ็มเอสอาร์สาธุเจ้าค่ะ
จ้ายินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสุขภาพ